สวัสดีครับยินดีกับป๋าหามครับมาเชียร์ลิยะ นี่ลูกชายกำลังได้บอลอยู่เนี่ย มา มาที่ฟีน่า ฟีนิกซ์ ออกซ้ายไปตีโตนี่ ลิยะโอ้คุณพ่อมาเชียร์ขอบสนามแล้ว แม่ตอกมา ครับ ลิยะได้บอลครับ โอ้ยลูกนี้ระยะกระชั้นชิดกันหน่อยครับ ทุ่มเข้ากลางครับว้าวไตเติ้ลเกี่ยวบอลไม่ติดครับ ลูกนี้บอลเล่จุดพลุ ออกเส้นข้างไป ลูกนี้อู้
เอิ้นมาแล้ว
ไปแล้วครับไตเติ้ลว้าว ว้าวครับทางด้านเอิญครับ ลูกนี้ไม่พร้อมครับศูนย์หน้าตัวเป้าของทางด้าน เมียยูไนเต็ดครับ วางโอ้โห คมเหลือเกินครับแต่ว่าเพื่อนก็เอาลงไม่ได้เหมือนกัน ไตเติ้ลครับจีไปทางซ้ายโดนบล็อกจนได้ ไตเติ้ลครับโอ้โหไม่ถึงทางด้าน เบอร์สามสิบหกครับเนปป้า โตนี่ครับทุ่มเลียดเลียดโดนบล็อก ลูกนี้ออกเส้นหลังไป ได้ลูกแอเรียโกออกมาครับ ลูกทะลักไปทางด้านผู้ปกครองเลยครับ ซุ้มโน้นฮะก็เป็นซุ้มเมียยูไนเต็ด มีจิ้มจุด้วยโอ้โหอร่อยมากมาย โอ้ย นี่ครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับอ้าวลูกนี้กระแทกครับกรรมการจะอธิบายครับ ทุกๆการฟาวนะครับกรรมการจะอธิบายนะครับ
เอิ้นเอิ้น เอิ้น ยืนเปิดลูกยืนเปิด
ว่าฟาวแบบไหนอย่างไงฮะ ลูกนี้กลางประตูเลยนะครับ จะมีลูกสูตรหรือว่าจะยิง ตรงๆครับอยู่ที่ ไอเดียครับ ใส่กระบันเล่แบบนี้โอเวอร์ครับ ออกซ้ายไปครับที่โตนี่ โตนี่ยกมาไม่ตรงกรอบครับ ความหวังหมู่บ้านพังทลาย ในลูกฟรีคิกหกละแม่ฟรีคิกแอเรียโกออกมาครับ ยกบอลยาวได้ล้นไม่ ใจสามเหลี่ยมแล้วกัน
เอิ้นเอิ้น เอิ้นฉีกออกไปหน่อยลูก โอ้
โอ้ย ประตูครับ ให้เซนเตอร์ครับแม่รับหน้าที่ฟรีคิกทั้งสนามครับทั้งทุ่มครับ
เอิ้นบล็อกเลยเอิ้น เอิ้นบล็อก
โอ้ลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกัน ได้ลูกฟรีคิกออกมาเหมือนกันครับ แอเรโก อาลียาครับ แม่ใบก็นั่งอยู่ข้างหลังครับ พ่ออันกาพ่อหำครับอยู่ทางกาบขวานี่เอง โอ้ อ่าแล้วไต่ต้นไปไหนดิ โอ้โหมองไม่ติดครับทางด้านฟีนิกซ์ ลียะกระชอก และก็ เจาะกลางครับประตูตายวง ตายวงหวดยาวครับตายกันโอ้โหแต่ไม่โดนบอลครับ ไอ้โดนทางด้านเซนเตอร์ออกไปครับมาที่ลิยาครับอุ้ยเจอบล็อกเร็วเหลือเกินครับมาด่านสองครับพูดตัดได้แต่เบาไว้หน่อยครับ
เอ้ย
และก็เขาแต่แท็กได้ไหมครับไล่ใส่เต็มข้อ ลูกนี้เลยคานครับ
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
โอ้ก็จะเล่นลูกยาวครับเวลามันน้อยครับ โกเล็กนี้เวลาน้อยเหลือเกินว้าว อ้าวมีลุ้นเหมือนกันครับไตเติ้
เย
ล้ เอาครับหายใจลดต้นคอบ้างครับเวลามันน้อยครับ เอาละครับจะเก็บ ลูกต่อไปนี่สำคัญมากๆนะครับ ถ้า เบียร์ยูไนเต็ดเสียก็นี่ความหวังน้ำตานองครับแต่ถ้าได้มานี่ก็ความหวังนี่ล้นเหลือครับ จะรักษาสกอร์นี้ได้หรือไม่ครับสำหรับครูเสียบ อาคาเดมี่ ยาวๆเลยคาน โอ้ทั้งสองฝ่ายครับไม่รอช้าใช้ลูกยาวกดดันเซนเตอร์กับประตูเท่านั้นครับทั้งสองฝ่าย ยกบายเลยเลยได้เมงครับทางด้านฟีนิกซ์เอาอย่างนี้โอ้ย
เอ้ย
ทางด้านเอิ้นครับลูกนี้น้ำหนักโดนไม่ได้ครับ รักษาสกอร์ได้หรือไม่ครับครูเสียบอะคาเดมี่
เอิ้นขึ้นไปอีก
วางยาวฟันฟันครับแม่ไม่ตรงกรอบ และเกี่ยวบอลไม่ติดครับโอ้โหจากเซนเตอร์ครับ เอาละครับยาวต่อยาวครับ ใครครับจะได้ครับ ในเหลืออีกกี่ไม่นาทีข้างหน้านี้จะจบแล้ว เอาเข้าแถวสองครับโยกครับพื้นที่เริ่มแคบครับ
เอิ้น
เป็นยังไงครับมาเนต้าครับเสียบอลครับและลูกนี้ประตูครับ แต่ลุง โอ้ลียาเก็บ และก็โรยโรยเพื่อนเก็บไม่ได้ครับ เอาแล้วครับห่างแค่หนึ่งประตูครับ ความหวังที่จะเข้าสู่รอบสองนะครับ ทั้งสองทีม ชงเข้ามาครับมายังอยู่ ออกซ้ายครับไททันครับล็อกเข้าไปโอ้ยมาแต่แถวสองแล้วก็เตะไม่ถนัดเลยครับปีเด็ก
โอ้ย
โอ้ยออกซ้ายไปครับโดนบีบ บีบแตะบอลซ้ายไททันล้มลงไปครับลูกนี้กีดขวางการเล่น เอาละลูกความหวังมาครับจะแม่นพอไหมครับ มี โอกาสครับสำหรับ เมียยูไนเต็ด ฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ สำหรับคนที่จะฟรีคิกต้องฟังเสียงนกหวีด ขอแถวสองพร้อมไหม ว้าวไม่ต้องก่อครับความหวังพังทลาย
เอิ้น ลูกมาเราชนเลยลูกเมื่อกี้น่ะ
มาที่ประตูครับฟรีคิกออกมาครับ โอ้ประตูตัวเล็กนิดเดียวนะครับสำหรับครูเสียบ โอ้ตรงกรอบครับว้าวเลยคานนิดเดียว เอาละครับมาที่ริยาครับจะวางฟรีคิกลูกนี้ ยาวแม่นไหม
ได้
โอ้ยเวเลยครับได้มองโอ้
ได้ โอ้ ย
ยกาจังหวะ ไม่ดีครับฟีนิกซ์ โอ้ยลูกนี้ต้องได้ดีกว่านี้ครับ เหมือนจะหลับตามองครับไม่โดนลูกบอล ลูกนี้อ้าว ตีโตนี่ก็โดนงัดคืนเหมือนกัน เวลาเริ่มกระชับเข้ามาทุกทีครับ ลมหายใจท้ายๆครับสำหรับเมียยูไนเต็ด ฟีนิกซ์ โอ้ยเทิร์นบอลไกลเหลือเกินครับ แต่บอลริมเส้นไตเติ้ลโยกมาโดนบล็อก โดนใครครับกรรมการบอกว่าเป็นลูกออก goal line ไปแล้วครับ โอ้โหเวลายิ่งน้อยครับไปใหญ่ครับ โอ้ย ต่างฝ่ายครับเด็กๆครับบอลไม่มีมายาครับไม่เหมือนบอลเดินสายครับ แต่บอลซ้ายครับเตโอนี่ไม่ตรงเพื่อนอีก ใบมาจุดพลุอุ้ยออก แต่วงเคาะ ไปที่โตนี่ ตัดบอลเข้ากลางครับโอ้ยลูกมันคุกคลิกครับโอ้ มันไม่ได้สนใจครับก็โดนลงโทษเกือบไปแล้วครับพลาดอีกไหมพลาดอีกแล้วครับเอาลิยะโอ้ไปไม่ได้ครับเอาโตนี่มางัดคืนให้ โอ้ลูกนี้มองทิ้งอย่างเดียวครับ
เอิ้น
ได้ทุ่ม
เอิ้นชิงเล่นก่อนเลยลูก
เบียร์ยูไนเต็ด ริมเส้นด้านซ้ายครับ
ออกก่อนเลยเบียร์เร็ว
โอ้ ย เอินทุ่มครับบอกขอทุ่มก่อนไม่ถึงฟรี ลูกนี้โอ้ยรับกระชอก
เอิ้นขึ้นแล้วเร็ว
วันเล่แล้วก็กดดันว้าว
ว้าย
โอ้ น้ำหนักมัน ลงพื้นก่อนด้วยครับการจังหวะพลาดได้ครับ ดูที่มือกรรมการครับสัญลักษณ์ยังไงครับ กรรมการบอก corner